สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กับดิฉันยุรวรรณผิวเหลืองดีเช่นเคยค่ะพบกับหนังสือเจ้าชายน้อยวันนี้เสนอตอนที่ 24 เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ เราอยู่กันในทะเลทรายตั้งแต่เครื่องยนต์ฉันเสียมาเข้าวันที่ 8 แล้วและฉันก็ได้ฟังเรื่องราวของพ่อค้าขายยาเม็ดแก้กระหายน้ำพลางดื่มน้ำหยดสุดท้ายที่ฉันมีอยู่ ความหลังของเธอช่างงดงามอะไรเช่นนี้ฉันกล่าวกับเจ้าชายน้อย แต่ว่าฉันยังไม่ได้ซ่อมเครื่องบินของฉันเลยฉันไม่มีอะไรจะดื่มอีกแล้วและฉันคงจะเป็นสุขมากทีเดียวถ้าหากว่าฉันสามารถค่อยๆเดินไปสู่ธารน้ำได้ เพื่อนสุนัขป่าของฉันกล่าวขึ้น เด็กน้อยเอ๋ยมันไม่เกี่ยวกับสุนัขป่าแล้วทำไมล่ะ เพราะว่าเรากำลังจะตายด้วยความกระหายน้ำเขาไม่เข้าใจเหตุผลของฉันเลยเขาจึงตอบว่าการมีเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีนะถึงแม้เราจะตายก็ตามฉันดีใจมากที่มีเพื่อนอย่างสุนัขป่า เขาไม่ได้เห็นอันตรายนั้นเขาไม่เคยหิวหรือกระหายแสงแดดเพียงเล็กน้อยก็พอเพียงแล้วสำหรับเขา ฉันรำพึงแต่เขามองดูฉันและตอบความคิดของฉันว่าฉันกระหายน้ำเหมือนกันไปหาบ่อน้ำกันเถิด ฉันมีทีท่าเหน็ดเหนื่อยดูออกจะเหลวไหลอยู่ทีเดียวที่เที่ยวเลาะหาหนองน้ำตามบุญตามกรรมในทะเลทรายกว้างใหญ่ไพศาลแต่กระนั้นเราก็ออกเดินกัน เราเดินไปเงียบๆโดยไม่ได้พูดจากันนานนับชั่วโมงกระทั่งมืดดวงดาวเริ่มส่องแสงระริบระยับ ฉันมองเห็นดวงดาวเหล่านั้นเหมือนอยู่ในความฝัน เนื่องด้วยฉันออกจะมีไข้เล็กน้อยเพราะความกระหายน้ำคำพูดของเจ้าชายน้อยก็ยังคงก้องอยู่ในความคิดของฉันเธอหิวน้ำเหมือนกันหรือฉันถามเขาแต่เขาไม่ได้ตอบคำถามของฉันเขากล่าวแต่เพียงว่า น้ำอาจจะดีเหมือนกันสำหรับหัวใจ ฉันไม่เข้าใจคำตอบของเขาแต่ฉันก็นิ่งฉันทราบดีว่าไม่ควรซักถามเขาต่อเขากำลังเหนื่อยเขานั่งลงฉันเองก็นั่งลงข้างๆเขาและหลังจากเงียบอยู่ครู่ใหญ่เขาก็กล่าวขึ้นว่าดวงดาวช่างสวยจริงๆนะทั้งนี้เพราะดอกไม้เพียงดอกเดียวซึ่งเรามองไม่เห็นฉันตอบว่าแน่นอนและฉันมองดูริ้วทรายภายใต้แสงจันทร์โดยไม่ได้กล่าวสิ่งใด ทะเลทรายก็งามเช่นกันเขากล่าวเสริม และก็เป็นความจริงฉันเคยรักทะเลทรายเสมอมาเราพากันนั่งบนเนินทรายเรามองไม่เห็นอะไรเลย